สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของรถแข่งในตำนานที่เรียกว่าโคตร rare item เป็นการรวมตัวของสุดยอดสำนักแต่งระดับโลกสองค่าย ลองคิดดูนะครับ เมื่อโยชิมุระปะทะโมริวากิ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเดือดขนาดไหน ย้อนกลับไปในปี 1983 ครับ ในยุคที่รถแข่ง Endurance Racing กำลังพีคถึงขีดสุด โยชิมุระเนี่ย เขาอยู่คู่สนามแข่งมาตั้งแต่ปี 1954 แต่จู่ๆซูซูกิก็ลดกิจกรรมแข่งลง ทำให้โยชิมุระขาดแคลนเฟรมเทพจากโรงงานทันที นี่แหละครับ คือจุดที่ต้องหาทางออก โยชิมุระเลยหันไปจับมือกับโมริวากิ ที่ตอนนั้นเป็นเบอร์ต้นๆ เรื่องการสร้างเฟรมอลูมิเนียมเฉพาะสำหรับรถแข่ง ซึ่งโมริวากิเขาล้ำกว่าใครในเรื่องนี้ รถคันนี้จึงชื่อว่า Yoshimura Moriwaki GSX1000 ครับ เป็นการรวมพลังที่ลงตัวสุดๆ ได้เครื่องยนต์สี่วาล์วสุดโหดที่จูนมาเน้นๆ โดยโยชิมุระ โดยมีพื้นฐานเครื่องยนต์จาก Suzuki GSX 1000S Katana ได้เฟรม Double Cradle จากโมริวากิ ซึ่งเป็นท่อเหลี่ยมสุดแข็งแกร่ง ที่น่าสนใจคือระบบการสะเทือนหลังเป็นโช้คคู่ twin shock แบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นปรัชญาของโมริวากิที่บอกว่ามันทำให้คนขี่รู้สึกถึงอาการลื่นไถลของยางได้ง่ายกว่า แถม setup ด้วยโช้คคายาบ้าพิเศษ ที่ผสมสปริงนุ่มแข็งเอาไว้อย่างลงตัว ที่ขาดไม่ได้คือท่อไอเสียไทเทเนียม 4 into 1 ดัดมือ ฟังแค่สเปคก็ขนลุกแล้วครับ ในศึกซูซูกะ S Hour ปี 1983 ทีมนี้สร้างตำนานทันที พวกเขาคว้า Pole Position มาครองได้สำเร็จ ขึ้นนำหัวแถวสุดเท่ แต่ความดราม่าก็บังเกิดครับ ในรอบชิง รถต้องมาเจอปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วจากฝาสูบอย่างน่าเสียดายทำให้ต้องจบการแข่งขันไปที่อันดับ 13 ทั้งที่ศักยภาพเกินร้อย เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่น่าจดจำของประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตเลยทีเดียวครับ แต่ความรู้สึกที่ได้จากสนามแข่งไม่ได้หายไปไหนครับ ในช่วงปี 1985 ถึงปี 1986 โยชิมุระก็เอาเทคโนโลยีทั้งหมดมาถ่ายทอดสู่รถถนน ด้วยแนวคิดที่ว่า พร้อมแบ่งปันวิชาจากสนามแข่งสู่ street bike rider นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างโยชิมุระทอร์นาโด F1 Proto และนำไปสู่รุ่นสมบูรณ์อย่างทอร์นาโด 1200 บอนเนวิลในที่สุด รถถนนพวกนี้ได้แฟริงที่พัฒนาในอุโมงค์ลม ได้ถังน้ำมันอลูมิเนียมที่เบาลงครึ่งหนึ่ง และมีชุด